นี่เราจะเดินทางกลับแล้วครับ เส้นทางนี้เป็น ขากลับครับขากลับเหมือนเดิมครับ บันไดครับ เลาะไปตาม เทือกเขาลำเนาไพรต้นไม้นะครับ บรรยากาศสองข้างทาง มีด้วยมากไปด้วยพืชพันธุ์หลากหลาย มีทั้งมอสมีทั้งเฟิร์นนะครับ ความชื้นสูง นะครับ เหมือนกล้วยไม้ป่าก็มีครับ ร่มรื่นครับร่มรื่น ผาเดียวดาย เดี๋ยวขึ้นไปนี่เดี๋ยวเราไปแวะถ่ายรูปตรงผาตอมใจอีกทีครับ อันนี้น่าจะเป็นเสียง ค่างหรอน่าจะเป็นเสียงค่าง ยอดไม้ เห็นตัวไหม ครับ เสียงนกเสียงกาก็จะร้องแบบนี้ระงมทั้งป่านะครับ ตอนกลางคืนก็น่าจะร้อง กว่านี้ครับเพราะว่ากลางคืนมันเงียบเนาะ เสียงอะไรร้องเราก็จะได้ยินครับ ดูครับดูยอดไม้ครับ สูงตระหง่าน มีไผ่ภูเขาด้วยนะครับ ช้างจะชอบยอดอ่อนมัน ไผ่ เนี่ย เราก็จะเลาะมาตามไหล่เขาอย่างนี้ครับ ทางขึ้น ก็จะแยกกันระหว่างทางขึ้นกับทางลง จะได้ไม่เดินสวนกันครับ เพราะมันแคบครับ ทางเดิน เดินสวนได้อยู่ครับ แต่มันต้องระวัง แต่เพื่อความสะดวกเขาจะแยกเป็นสองทาง ทางขึ้นทางลงนะครับ ก็ดูต้นไม้เอานะครับ ร่มตลอดครับ ทางเดินไม่มีแดด แสงก็จะได้ลอดลงมาได้น้อยครับ เหมือนกับได้อยู่ฮะ แต่เป็นลักษณะรำไรรำไรนะครับ พืชที่เป็นพืชชั้นล่างก็จะได้แสงนิดๆหน่อยๆ ก็เจริญเติบโตกันไปครับ แต่เป็นไม้ยืนต้นครับ สำหรับต้นนี้ครับ เห็นไหม มันคือจะขึ้นสูงนะครับ เอ๊ะ รู้สึกว่าขาขึ้นนี่ รู้สึกว่าจะไกลกว่าขาลงเนาะ มันเดิน มันอ้อมเนาะ เหมือนมันอ้อมนะ เฮ้ย จุดประสงค์เขาอยากจะให้เราสัมผัสกับโอโซน หายใจลึก หายใจลึก
มองไปจะเห็นภูเขาทั้งลูกเลย
ไอ้ไขมันหมา
โคตรร้อนเนี่ย เหงื่อเต็มหลังเลยเนี่ยตอนเนี้ย เหมือนเดินออกกำลังกายอะ
มาคนหน้ากูใส่ใต้แดงนะ
เราก็เจอทางออก
จัดไป
นู่น ทางขึ้นที่จะไปผาตรอมใจครับ โอเค สำหรับผาเดียวดายเอาไว้แค่นี้ก่อนครับ โอ้ยเหนื่อย